บทสวดมนต์ไหว้พระก่อนเข้านอนนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขโตพระภวตาธโมธรรมังนามสามิสุปฏิปันโนพระขะวะโตสาวกสังโฆสังคังนมามิอหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอหังนิทุโขโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหังอาเวโรโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอะหังอัพยาปโชโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงสุขีอัตานังปริหะรามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขก,กายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเทิน สัพเพสัตตาอเวราโหตุอัพยาปชาโหนตุอนีคาโหตุสุขีอตานังปริหะรันตุอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตะโรอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตะโยอิทังเม คุร um, ูปัช ay ัยาจริยนางหูตุสุขิตาโหูตุคุรูปัชัยาจริยาอิทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหูตุสัพเพเทวาอิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหูตุสัพเพเปตาอิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหูตุสัพเพเวรี อิทังสัพพะสัตนางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนาครั้งนี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยร่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบนนุญนี้และโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทินสาธุ